ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้ น้ำมัน มันก็จะต้องเสียค่าน้ำมันเสียค่าอะไรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้เวลา ครับ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงเดี๋ยวเรามาทำตามสัญญากันนะครับว่า ปั๊มน้ำของเรานะครับปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะครับที่สัญญาไว้ว่ามันจะทำงานอยู่ช่วงตอนไหนนะครับแล้ววันนี้ผมจะมา รีวิวปั๊มด้วยนะครับว่าปั๊มมันเป็นขนาด ขนาดไหนนะครับกี่วัตต์กี่โวลต์นะครับ ตอนนี้ตอนเช้าพอดีนะครับ ดูบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศ ของท้องทุ่งนะครับ นำเสนอนะครับ แฟบนี้ก็จะเป็น อ้อยที่ผมมาปลูกไว้นะครับอ้อยที่ผมมาปลูกไว้ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันทำงานหรือเปล่านะครับ อ๋อตอนนี้มันยังไม่ทำงานนะครับ โอ้ทำงานแล้วครับแต่แสงยังไม่พอนะครับ เนี่ย มันได้ยินเสียงแล้วนะครับแต่แสงแต่แสงยังไม่พอ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ ผมจะปิดสวิตช์นะครับผมจะปิดสวิตช์ตรงนี้ แล้วก็เอาปั๊มขึ้นมาให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเอาขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ปั๊มของเรามันเป็นยังไงนะครับมันเป็นตัวแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ปั๊มเป็นสีเขียวนะครับปั๊มเป็นสีเขียว ปั๊มเป็นตัวสีเขียว ตัวนี้ผมซื้อมาสองปีแล้วนะครับก็ใช้เกี่ยวกับการทำนานะครับก็ ทำนา น้ำนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ว่ามันจะ ชัดหรือเปล่านะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์ดูดสูงสุดห้าเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่สิบสี่โวลต์ ใช้ก็เต็มที่ก็สิบห้าแอมป์นะครับ เป็นโมเดลนะครับ เดี๋ยวภาพที่ ภาพที่สวยๆนะครับ เดี๋ยวดูด้านขวามือนะครับ ภาพ ภาพก่อนที่มันลงนะครับ เอ้ยก่อนที่มันจะมาแช่น้ำอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวผม จะเอาลงไปในน้ำนะครับ ลงไปในน้ำแล้วดูว่า แล้วเปิดสวิตช์ดูว่ามันจะออกไหมนะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆดูด้วยกันเลยนะครับ ชึบผมก็เอาลงไปแล้วก็มีเชือกมัดนะครับ เนี่ย ทำอย่างนี้เลยนะครับ ก็จุ่มลงไปเลยนะครับ จุ่มน้ำลงไปเลย ก็มี ขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำเป็นทุ่น น้ำเราจะออกหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เจ็ดโมงครึ่งมันทำงานหรือยัง เปิดแล้วนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ก็จะเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ ตามน้ำหนักของน้ำนะครับ ถ้าน้ำมันขึ้นมาแล้วมันก็จะออกไปทางนี้แล้วก็ เอาไปใส่นู่นนะครับ ใส่ เป็นเป็นท่อไปนะครับ แล้วก็ใส่ ตรงนั้นเป็นข้าวโพด ตรงนี้เป็นอ้อยนะครับ แดดเริ่มออกแล้วนะครับ แดดเริ่มออกแรงขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือเจ็ดโมง เจ็ดโมงสามสิบห้านะครับ แต่จริงๆแล้วมันประมาณเจ็ดโมงยี่สิบนะครับ เพราะว่าผมตั้งนาฬิกาล่วงหน้าไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ตอนนี้มาดูน้ำนะครับ มาดูน้ำ นะครับ น้ำ พอแดดออกแบบนี้นะครับ พอแดดออกแบบนี้ น้ำของเราก็จะเริ่มไหลเลยนะครับ มันมันผมผมว่ามันเหมาะแก่เกษตรกรนะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้ น้ำมัน มันก็จะต้องเสียค่าน้ำมันเสียค่าอะไรนะครับ แต่ตัวนี้คือเราลงทุนครั้งเดียวนะครับ สำหรับปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊มตัวนี้ ในราคาที่ผมซื้อได้นี่คือ สองพันหกร้อย พร้อมส่งนะครับ ก็ ถ้าใครซื้อได้ถูกก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าซื้อแพงกว่านี้นะครับ ก็ก็แนะนำนะครับ ประมาณไม่ไม่เกิน สองพันห้าร้อย หรือ สองพันหกร้อย นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเรามีแดดนะครับ สบายนะครับ สบาย นะครับ ก็ อ่า มันก็ทำงานตามแสงนะครับ อ่ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการ ที่จะตั้งยังไงให้มันได้ประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับ ก็คือหันหันหน้าเนี่ยนะ หันหน้าแบบนี้นะครับ ไปทางทิศใต้นะครับ ไปทางทิศใต้ แล้วตะวันขึ้นตรงนี้นะครับ ตะวันขึ้นตรงนี้ แล้วพอเที่ยงแล้วก็บ่ายนะครับ มันก็จะ ใช้งานของแผง ได้ ได้ดี เกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือไฟมันจะออกดีนะครับ ก็แนะนำกันไว้นะครับ เพราะผมก็ไม่เก่งนะครับ แต่ก็พอแนะนำได้นะครับ เกี่ยวกับ การใช้งานโซล่าเซลล์นะครับ เพราะว่า ส่วนมากที่ผมทำก็คือ <laughs> ซื้อของมาทำเองนะครับ ซื้อของมาทำเอง